นี่อะไรคือ
เสียครับคอมแอร์เสีย
คือกันซ้ำกันนั่นนั่น
ไม่เลย
นี่น็อตสั้นอีกตัวหนึ่ง น็อต
คอมแอร์เสีย
เงาหอ
แผ่นคาร์ดไม่จับ
เดี๋ยวน็อตสันเซ็งนะ
ตัวก็โอเคนะ
มันมีใช่ยัง
ยัง หอดดู
เอาแต่ไปใส่
ช่างกลางสม พังครับพัง พังได้จังไหน
แล้วก็ เอาเนี่ยใส่ตัวไหน ใส่ตัวไหน
วันนี้มีไปทางไหนไหมครับช่าง
ไปแถวทางพลาดอะพี่
ไปทางภาค
ครับแถวอู
ไปแถวอู โอ้โห
อันนี้ช่วง งานมันไม่ค่อยเยอะ
อ๋อ งานไหม <laughs> เกี่ยวอะไรเต็มรถเลย ของเมกาครับ ของพวกสมอสิงให้เทคครับ ของใหม่ก็ สั่งได้ครับ เครื่อง
ไม่
แต่ตัวนี้ไม่เป็นไรนะพวกพัดลมตัวนี้
ไม่เป็นไรนะมันใช้ได้อยู่
จากสภาพแล้วเหมือนใช้ไม่ได้นะ ตอนแรกผมก็ใช้ได้นะ จากสภาพแล้วโอ้โหใช้ก็โอเค
พวกโครงพวกอะไรเนี่ยหายากนะพวกแผงพวกอะไร
หายากเลยรุ่นนี้
ไม่มีหรอกไม่มีขาย
ต้องแปลงอย่างเดียว
ครับ อันนี้มีขายแล้วกับ กับไอ้ล็อกกี้
ไม่มีแล้วใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้มีของอย่างอื่นเลยทีนี้
อันนี้ก็ไม่มีขายของใหม่ไม่มีขายเลยพี่
ของใหม่ก็ไม่มี
ไม่มีขายครับ
มีแต่ของส่วนมากเขาใส่ของอะไรไม่กล้าเลย
มีแต่เอามาแปลงเอา
แปลงเอาเลย
เอาแปลงไทยเอาแปลงเอา
<laughs> สายแปลงอะคนไทยนี่ <laughs> โอ้ร็อกกี้กับหมดแล้วครับ
อะไรเมกานี่มีหมดเลยของใหม่มีหมดเลย
เมกามี เมกามันเยอะด้วยเนาะทุกวันเมกามาแรงจริง
เดก้า
เดก้า
เดก้าก็เริ่มหายากนะ
เดก้าเริ่มมายากแล้ว เมกาหาง่ายอยู่ แต่เมกานี่เยอะจริงๆนะ
เมกานี่เยอะ
ทุกทุกโอ้ เมื่อกี้อ่ะ มีแต่เมกาน่ะ คือหา <laughs> หายี่ห้ออื่นไม่ได้เลย เยอะนะเยอะจนไม่ไม่ค่อยจะอยากได้ครับตอน ตอนนั้นอ่ะ <laughs> เยอะเกิน
เยอะ
ถึงจะได้สมอมา ตลอด โอเคครับเดี๋ยวให้ดูตอนต่อ